เราปิดท้ายช่วงนี้นะครับตอนนี้ชักจะหิวแล้วก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ทานมาม่าไหมคะใกล้สิ้นเดือนแล้วเราเป็นมนุษย์มาม่ามนุษย์เงินเดือนกินมาม่า
มันเป็น มันก็ใช่นะครับแล้วก็มันเป็นมันเป็นดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจเลยครับคุณจิตรนภาครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมาม่าเนี่ยยอดขายเริ่มชะลอตัวแล้วตัวลงแล้วค่ะหลังจากที่กำลังซื้อภายในประเทศชะลอตัวลงส่งผลให้ยอดขายของมาม่าลดลงไปด้วยค่ะโดยผู้ผลิตมาม่าคาดว่ายอดขายในปีนี้จะเติบโตที่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าไม่เลวร้ายมากนักค่ะนอกจากนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาซื้อโรงงานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ฮังการีหวังที่จะต่อยอดขายมาม่าในโซนยุโรปด้วยค่ะ คุณสุชัยรัตนาเจียเจริญกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนกล่าวว่าสภาวะเศรษฐกิจและกำลังซื้อที่ชะลอตัวลงส่งผลกระทบต่อยอดขายมาม่าให้เติบโตเพียง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ทั้งปียอดขายจะเติบโตดีที่สุดได้ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะที่ตลาดรวมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทส่วนมาม่ามีส่วนแบ่งการตลาดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดรวมส่วนคาดการรายได้ปีนี้จะเติบโตที่ระดับ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วมีรายได้กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโดยมีสัดส่วนรายได้จากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเวเฟอร์บิสกิตอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ไทยเพรซิเดนต์ยังอยู่ระหว่างการเจรจาซื้อโรงงานผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในประเทศฮังการีจากนักลงทุนชาวเอเชียคาดว่าจะเจรจาซื้อขายแล้วเสร็จภายในปีนี้ซึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาบริษัทได้ตั้งบริษัทใหม่นะคะชื่อว่าไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดฮังการีทุนจดทะเบียน สองร้อยสามสิบ ขออภัยค่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านโฟรินฮังการีคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยห้า ล้านห้าแสนบาทค่ะ
ที่ผ่านมามาม่านะครับส่งออกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปทำตลาดในยุโรปนะครับได้แก่อังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สาธารณรัฐเช็กและอีกหลายประเทศนะครับแต่การทำการตลาดนั้นประสบภาวะต้นทุนที่ปรับสูงขึ้นแล้วก็ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งนำมาถึงการซื้อกิจการในครั้งนี้นะครับขณะที่การบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของยุโรปอยู่ในระดับต่ำครับเมื่อเทียบกับการบริโภคในไทยซึ่งอยู่ที่ สี่สิบสอง ซองต่อคนต่อปีทำให้ไทย นะครับ President Food เนี่ยเห็นโอกาสและช่องว่างการทำตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในยุโรปให้เติบโตมากขึ้นครับ
อ่ามาม่าจะ go inter แล้วนะคะไปยุโรปถึงแม้ว่าเศรษฐกิจในยุโรปยังไม่ฟื้นตัวดีนะแต่ว่าทางมาม่าหรือว่าไทย President Food เห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะซื้อโรงงานที่ฮังการีได้ในราคาที่เหมาะสมเขาก็เลยรีบซื้อตอนนี้
ครับ ครับ คนฮังการีเขาจะกินหรือคนยุโรปเขาจะกินมาม่าไหมถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอะ
คือมันอาจจะ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่มาม่าอย่างที่เราทานเนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นแบบเออ
ครับผม บะหมี่นูดเดิลหรือว่าเป็น
บะหมี่อะไรก็ว่าไปตามสูตรเขาไปอืม
อ่า ครับผม